ปิดฉากอย่างอลังการ งานแม่โจ้ 80 ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน ตลอด 7 วันแห่งความประทับใจในระหว่างวันที่ 4-10 ธันวาคม 2556 ซึ่งประกอบด้วยภาควิชาการและภาคบันเทิงอย่างสร้างสรรค์ครบครัน จากผลการประเมินสถานการณ์และจำนวนผู้เข้าชมงานอย่างล้นหลามในแต่ละวัน ได้สร้างปรากฏการณ์แห่งประวัติศาสตร์ของงานวันเกษตรแม่โจ้กับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน สร้างวงเงินสะพัดให้เกิดการใช้จ่ายหมุนเวียนทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศ ก่อให้เกิดการตื่นตัวต่อแวดวงวิชาการด้านการเกษตรและสหวิชาการแบบบูรณาการ สร้างการรับรู้ในภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการเกษตร ซึ่งเป็นที่พึ่งของสังคมมาตลอดระยะเวลา 80 ปี และต่อไปในอนาคตอย่างเป็นรูปธรรม ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อสังคมชุมชนให้แก่นักวิชาการ นักศึกษา บุคลากร และศิษย์เก่าแม่โจ้ทุกรุ่นทั่วประเทศได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะสรุปกิจกรรมเสาหลักและผู้ร่วมจัดงานออกเป็น 4 ส่วนดังนี้ กิจกรรมส่วนที่ 1 กิจกรรมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อาทิ ฉลองอดีตสร้างอนาคต MJU Timeline จะแสดงผลงานที่เป็นจุดแข็งของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้านการเกษตร ด้วยการเปิดฐานเรียนรู้ แปลงสาธิต งานวิจัย นวัตกรรมเทคโนโลยี การจัดแสดงและประกวดกล้วยไม้ ไม้ดอกและไม้ประดับชิงถ้วยพระราชทาน การเผยแพร่และสร้างเครือข่ายทางวิชาการ การประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ กิจกรรมสาระบันเทิง ศิลปวัฒนธรรม และเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติ กิจกรรมส่วนที่ 2 กิจกรรมศิษย์เก่า อาทิ งาน 80 ปีแม่โจ้คืนถิ่น การประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าแม่โจ้ กิจกรรมแรลลี่แม่โจ้คืนถิ่น 80 ปีผลงานนวัตกรรมศิษย์เก่าฝากความดีไว้ในแผ่นดิน และกิจกรรมลูกแม่โจ้ห่วมหอมเมล็ดพันธุ์เพื่อแผ่นดิน กิจกรรมส่วนที่ 3 กิจกรรมชุมชนรอบมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อาทิ การจัดงานสวนหน้าบ้านหน้ามอง เขียวกินได้ ปั่นจักรยานอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ กิจกรรม 80 ภูมิปัญญาเกษตรไทย กาดวัฒนธรรมล้านนา ขายพืชผลเกษตรอินทรีย์ อาหารปลอดภัย กิจกรรมส่วนที่ 4 กิจกรรมเครือข่ายภาคเอกชน อาทิ ปั้นนักธุรกิจมืออาชีพ 80 ปี 80 นักธุรกิจมืออาชีพ ร่วมจัดนิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนการจำหน่ายพันไม้และผลผลิตทางการเกษตร
ในนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ผมต้องขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณ บุคลากรพวกเราชาวแม่โจ้ ทุกภาคทุกส่วนครับโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่นักศึกษา คณาจารย์บุคลากรพนักงานมหาวิทยาลัยที่ได้ร่วมพลังกายกำลังใจ กำลังสมอง ช่วยกันทำงานสร้างสรรค์ ดำเนินการงานแม่โจ้ 80 ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน ซึ่งงานเสร็จสิ้นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และได้ความสำเร็จอย่างดียิ่ง นอกเหนือจากนี้ความสำเร็จของพวกเราชาวแม่โจ้นั้น ยังต้องอาศัยเครือข่ายกัลยาณมิตรทั้งภาครัฐเอกชน รวมทั้ง คณะสื่อมวลชนซึ่งได้เข้าไปร่วมงานจัดงานให้กับเรา ทำให้เกิดผลงาน สำเร็จและเป็นประโยชน์ต่อทั้งเกษตรกร ประชาชนซึ่งก็นั่นหมายถึงสังคมประเทศชาติของพวกเรานั่นเอง อีกครั้งหนึ่งครับในนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้มหาวิทยาลัยแห่งชีวิตขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาจากใจจริงณโอกาสนี้ครับ
ในส่วนของการบริหารจัดการงบประมาณในภาพรวมทั้งหมด ผมอยากให้เราชาวแม่โจ้ได้รับรู้และภูมิใจว่า เงินทั้งหมด ที่เราใช้การจัดงานแม่โจ้ 80 ปีในครั้งนี้ ส่วนใหญ่เราได้รับการสนับสนุน จากภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านปลัดกระทรวง ได้ให้ทั้ง 14 กรมในสังกัดของกระทรวง มาแสดงนิทรรศการจัดงาน ในงานแม่โจ้ 80 ปีของเรา งบประมาณที่ใช้จริงในงบประมาณบริการวิชาการของมหาลัยแม่โจ้โดยประมาณ 4 ล้านบาทเท่านั้น สิ่งสำคัญคือ ผลที่ได้รับสะท้อนกลับมา ในเชิงบวก ทั้งตัวเลขเงินสะพัดในจังหวัดเชียงใหม่ไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาท เป็นสิ่งที่ประเมินมูลค่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้คือ ความภาคภูมิใจของเราชาวแม่โจ้ ทั้งนักศึกษา ทั้งอาจารย์ ทั้งบุคลากร อีกรวมทั้งศิษย์เก่าแม่โจ้ทั้งประเทศ มูลค่าเชิงประชาสัมพันธ์ในตลาดค่อนข้างจะสูงมาก ผมกล้าได้พูดว่าพวกเราได้ทุกคนได้ร่วมกันทำงานในครั้งนี้ ประสบการณ์แห่งความสำเร็จในครั้งนี้ เราตั้งเป้าหมายไว้เป็นมูลค่า อย่างมหาศาล
การจัดงานแม่โจ้ 80 ปีฝากความดีไว้ในแผ่นดิน ซึ่งมีการจัดในช่วงวันที่ 4 ถึง 10 เดือนธันวาที่ผ่านมา ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะฮะดังจะเห็นได้จาก จำนวนผู้ที่มาร่วมงานวันละหลายหมื่นคน แล้วก็จากผลที่เราประเมินเนี่ยก็ได้รับความพึงพอใจระดับที่ดีนะครับ คือร้อยละ 83 ซึ่งความสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร นักวิจัย นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตลอดจนชุมชนรอบๆมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อีกทั้งภาครัฐและเอกชนก็ให้การสนับสนุนการจัดงานเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนในเรื่องของ การจัดนิทรรศการ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนในส่วนของงบประมาณในการดำเนินงาน ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะในการสนับสนุน ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ตลอดจนสื่อมวลชนก็มีการเผยแพร่นะผลงานของ การจัดงานในครั้งนี้ทั้งก่อนการจัดงานและก็หลังการจัดงานนะครับ แล้วก็แน่นอนนะการจัดงานในครั้งนี้ก็คงจะมีสิ่งที่ขาดตกบกพร่อง เราก็คงจะนำเอาสิ่งดังกล่าวนะตลอดจนข้อเสนอแนะจากผู้ที่มาร่วมงานมาศึกษาดูงานเนี่ยก็คงจะเก็บไว้ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาในการจัดงาน ในครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้นครับ
ในการจัดงานครั้งนี้สาขาพืชผักมีความภาคภูมิใจนะคะกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น ในส่วนแรกเนี่ยเราคิดว่าลูกศิษย์ของเรา ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลค่ะ เพราะว่าการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงนั้นเป็นเรื่องที่มีคุณค่าที่สุดค่ะ นักศึกษาได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร และเรื่องวิชาชีวิตมากมายจริงๆนะคะเราใช้เวลาในการเตรียมงานเนี่ยเป็นปี เราได้มีโอกาสบริการทางวิชาการจากองค์ความรู้ที่เรามีอยู่นะคะเราจัดอบรมต่างๆนะคะไม่ว่าทางเรื่องของเห็ดเรื่องของการ ปลูกผักต่างๆ พวกเรามักจะได้รับการกล่าวขานว่าถ้าในงานเกษตรแม่โจ้เนี่ยไม่มีสาขาพืชผักมันคงกร่อยไปเยอะนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็เก็บความภาคภูมิใจของพวกเราเอาไว้นะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ ทุกๆท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ
มางาน 80 ปีของแม่โจ้ครั้งนี้ ดิฉันมีความประทับใจอย่างมาก มาหลายวันค่ะ ทั้งพาครอบครัวและเพื่อนมา สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือ แปลงสาธิต การปลูกผักค่ะ ได้ไอเดียกลับไป ทั้งในส่วนของมีพื้นที่น้อย หรือมีพื้นที่มาก สามารถที่จะปลูกผักแบบผสมผสาน อาจารย์และนักศึกษา น้องๆนักศึกษาก็ให้ความรู้ความเข้าใจในการปลูกผักได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
จากผลการตอบรับในงานแล้วก็ผล feedback กลับมาหลังจากงานรู้สึกว่าได้ผลตอบรับดีมาก จากเกษตรกรผู้ใช้เองแล้วก็บริษัทที่เข้ามา contact ปรากฏว่าสินค้าในวันสุดท้ายเป็นสินค้าเราเอามาไม่พอขายค่ะขายดีมากแล้วก็ มันอย่างที่บอกว่าผลตอบรับกลับมาดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณงานเกษตรแม่โจ้ที่แบบให้โอกาสเราในการมาออกบูธแสดงสินค้าในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยตัวของนักศึกษาก็มีส่วนร่วมนะคะทั้งก่อนการทำงานคือเราได้ไปลงงานจริงๆลงแปลงจริงๆกับบริษัทนะคะและค่ะเราก็ยังได้ร่วมงานในช่วงของวันงานด้วยนะคะซึ่งตัวนักศึกษาเนี่ยจะเป็นผู้ให้ความรู้ในส่วนของบูธแต่ละบริษัทค่ะเป็นประสบการณ์ชั้นดีเลยนะคะของนักศึกษาก่อนไปฝึกงานสหกิจที่จะออกไปทำงานข้างนอกจริงๆค่ะ
เทศบาลเมืองแม่โจ้ก็ได้ไปร่วมงานนะครับ แล้วก็พาพี่น้องประชาชนไปร่วมงาน ในมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งก็มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ได้รับก็คือว่า มีบูธของเทศบาลเมืองแม่โจ้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน คณะ วิทยาศาสตร์นะครับ เป็นผู้อบรมอาชีพให้กับพี่น้องในชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ และก็เอาผลิตภัณฑ์ที่อบรมมาเนี่ยครับก็มาไปวางขายนะครับ และผลปรากฏว่าขายดีมากนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มหาลัยแม่โจ้ร่วมกับเทศบาลทำเนี่ยมันเป็นผล ทำให้เกิดอาชีพของพี่น้องในชุมชนขึ้นอย่างยั่งยืนณปัจจุบันนี้ก็ขายทั่วไปในตามท้องตลาด แล้วก็ที่จัดมาทั้งหมดเนี่ยครับ เสียงสะท้อนออกมาเป็นภาพที่ดีมากๆครับ ให้กับพี่น้องในชุมชนเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ไม่ว่าจะในพื้นที่เราหรือต่างพื้นที่นะครับ และเทศบาลเราก็จะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนต่อไป แล้วก็อยากให้จัดต่อไปในอนาคตข้างหน้า ให้มันดีๆขึ้นกว่านี้เรื่อยๆ แต่ที่ผ่านมาก็ดีอยู่แล้วครับ ดีอยู่แล้วครับ เราเพิ่มเติมส่วนต่างๆ ที่เพิ่มมาวิชาการหรือต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนเขาจะได้รับครับ คำแนะนำที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือว่า พี่น้องเขาบอก เวลาเราเข้าไปในเขตเทศบาลในมหาลัยแม่โจ้แล้วเนี่ยหลังจากเขาได้ดูสิ่งต่างๆ เราแล้วเนี่ย นอกจากมีกิจกรรมซื้อของและมีกิจกรรมเชิงวิชาการนะครับ แล้วก็ต่อไปอยากให้มหาลัยแม่โจ้เนี่ยเป็นส่วนผลักดันในการ ไม่ว่าพืชผักปลอดสารพิษต่างๆนะครับ อันนี้พี่น้องในชุมชนหรือคนที่มาเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้มหาลัยแม่โจ้เนี่ย เป็นต้นแบบของเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโรคมะเร็งเยอะอะไรเยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากจะต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้าจะจัดหรือจะทำต่อไปนะครับ ให้มันเป็นเขาเรียกว่าเกษตรอินทรีย์หรือผักปลอดสารพิษเนี่ยครับให้มันมาที่แม่โจ้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เทศบาลก็จะสนับสนุนนะครับ โครงการต่างๆของมหาวิทยาลัยครับ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นหนึ่งในผู้สร้างและเผยแพร่ความรู้ในการพลิกผืนแผ่นดิน เป็นแหล่งภูมิปัญญาเกษตรของประเทศ อยากให้พวกเราทุกคนภูมิใจกับการเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชนอย่างแท้จริง สมกับการขนานนามว่าแม่โจ้ 80 ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน
เยี่ยวขาเลี้ยงเรียกร้องสะบัด ยืนหยัด อย่างมีศักดิ์ศรี สร้างสรรค์เกษตรวิถีฝากความดีไว้ในแผ่นดิน
แม่โจ้ แม่โจ้ของไทย หนึ่งใน ศาสตร์เกษตรศิลป์
80 ปีอยู่คู่แผ่นดิน ดังคุ้มทองของถิ่นแดนไทย